คิกออฟแก้หนี้นอกระบบไพ่ใบใหม่รัฐบาลเพื่อไทย วันอังคารนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน มีคิวสำคัญทางการเมืองที่น่าติดตามกันก็คือ การที่เศรษฐาทวีสิน นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้นัดแถลงข่าว นโยบายมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ที่จะมีการเปิดเผยรายละเอียดขั้นตอนกระบวนการว่ารัฐบาลมีนโยบายแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างไร อันถือเป็นเรื่องน่าสนใจและท้าทายความสามารถของรัฐบาลเศรษฐาไม่น้อย ในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาช้านาน และเป็นเรื่องที่มีทุกประเทศทั่วโลก หลังก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาแล้วว่า จะมีการให้ลูกหนี้ที่ไปกู้ยืมเงินนอกระบบ ที่หากเห็นว่าไม่เป็นธรรม เพราะถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดนทวงหนี้ในลักษณะบังคับข่มขู่ ก็ให้ไปลงทะเบียนได้ณที่ว่าการอำเภอโดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นกรมการปกครองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด แล้วใช้กลไกนายอำเภอ ผู้กำกับสถานีตำรวจทั่วประเทศ ลงมาแก้ไขปัญหาดังกล่าว เบื้องต้นกระทรวงมหาดไทยออกมารับลูกนำร่องไปก่อนแล้ว โดยทางสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ได้สั่งการไปยังทุกจังหวัดและในอำเภอทุกอำเภอให้เร่งตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการศูนย์ เพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบในพื้นที่ และให้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกหนี้นอกระบบที่มีความประสงค์ขอรับการช่วยเหลือ หรือให้ทางราชการแก้ไขปัญหาไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงมหาดไทย แต่หากไม่สะดวกให้ไปลงทะเบียนด้วยตนเองณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตทุกแห่งในกทม จากนั้นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอจะเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบโดยเร็ว นอกจากนี้กระทรวงมหาดไทยได้เรียกผู้ว่าราชการทั่วประเทศมารับมอบนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในวันที่ แปด ธันวาคมที่เมืองทองธานี อย่างไรก็ตามมีเสียงวิจารณ์ตามมาไม่น้อยว่านโยบายดังกล่าวจะทำสำเร็จได้เป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะการให้ลูกหนี้หรือผู้กู้ไปลงทะเบียนแสดงตัวตนเพราะการที่ลูกหนี้กู้ยืมเงินมาจากเจ้าหนี้หรือผู้ให้กู้ มันก็คือการตกลงกันของทั้งสองฝ่ายในการกู้ยืมเงินระหว่างกัน พูดง่ายๆคือเป็นความสมัครใจของลูกหนี้เองที่จะขอกู้เงินนอกระบบ เพราะเข้าไม่ถึงแหล่งเงิน เพราะอาจเป็นการกู้ยืมเงินในกรณีไม่มาก กู้เพื่อนำเงินมาทำมาหากิน หรือกู้แบบเร่งด่วนที่ไม่ได้มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน จึงไปขอกู้หนี้นอกระบบกับเจ้าหนี้ ที่ก็พบว่าผู้ให้กู้หรือเจ้าหนี้เงินนอกระบบจำนวนมาก ก็จะรู้จักกับเจ้าหน้าที่รัฐ ตำรวจ คนมีสีในพื้นที่ และบางพื้นที่เจ้าหนี้ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ ข้าราชการ ตำรวจในพื้นที่ ที่อาจเป็นเจ้าหนี้แบบเปิดเผย หรืออยู่เบื้องหลังการปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหด ดังนั้น การให้ลูกหนี้ที่เป็นประชาชนธรรมดา ไปลงทะเบียนแสดงตัวตน คำถามก็คือว่าจะมีหลักประกันในเรื่องความปลอดภัย การไม่ให้โดนข่มขู่ตามมาภายหลัง จากเครือข่ายเจ้าหนี้เงินกู้ตามมาได้อย่างไร เพราะพอมีการไปลงทะเบียนให้ข้อมูล ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ในศูนย์แก้ปัญหาหนี้นอกระบบของมหาดไทย ก็จำเป็นต้องเรียกเจ้าหนี้มาสอบถามมาเจรจา จนถึงขั้นอาจมีการดำเนินการตามกฎหมาย หากมีการคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด หากเป็นแบบนี้ย่อมทำให้เจ้าหนี้รู้ตัวว่าถูกลูกหนี้ไปร้องเรียน และพยายามหาข่าวว่าลูกหนี้รายใดไปให้ข้อมูลดังกล่าว ผลที่ตามมาอาจทำให้ลูกหนี้ไม่ปลอดภัยก็ได้ จึงเป็นเรื่องที่รัฐบาล กระทรวงมหาดไทย ตำรวจต้องมีหลักประกันในเรื่องของการดูแลชีวิตความปลอดภัยของลูกหนี้ที่จะไปลงทะเบียน สำหรับในปัจจุบันพบว่ามีกฎหมายที่ใช้บังคับเกี่ยวกับการห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่ก็รวมถึงดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบด้วย เช่น พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยแม้กฎหมายหลักคือพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ จะไม่มีการระบุไว้ว่าห้ามคิดดอกเบี้ยเกินเท่าใด แต่ในทางกฎหมายก็จะยึดหลักตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คือ การให้กู้เงินต้องห้ามมิให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปี แต่สำหรับธนาคารพาณิชย์สามารถปล่อยกู้และคิดดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละสิบห้าต่อปีได้ เพราะมีกฎหมายแยกเฉพาะในส่วนของดอกเบี้ยให้กู้ยืมเงินของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินออกมาอีกต่างหาก พบว่าในมาตราสี่ของพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราบัญญัติไว้ว่า บุคคลใดให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใดๆ อันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงิน เช่น เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นหากจะมีการใช้ไม้แข็งจัดการกับกลุ่มเจ้าหนี้นอกระบบที่เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็คาดว่าคงทำให้มีผลสะเทือนพอสมควรในหลายพื้นที่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกหนี้จะไปให้ข้อมูลกับทางการหรือไม่ และจะมีการดำเนินการกับเจ้าหนี้นอกระบบที่คิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดอย่างจริงจังหรือไม่ ส่วนรายละเอียดว่ารัฐบาลกระทรวงมหาดไทยจะมีแนวนโยบายการขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไร รอฟังการแถลงข่าวจากนายกวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ต่อไป และเมื่อจบจากการคิกออฟนโยบายแก้หนี้นอกระบบแล้ว วันที่ สิบสอง ธันวาคม ก็มีข่าวว่าเศรษฐาจะแถลงนโยบายเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบต่อไป ดูทรงแล้วเศรษฐาคงเร่งใหญ่ ดันให้เรื่องการแก้ปัญหาหนี้เป็นวาระแห่งชาติ อีกหนึ่งนโยบายหลักของรัฐบาลเพื่อไทย และมันก็คือไพ่ใบใหม่ของเพื่อไทยและเศรษฐา ที่หวังว่าทำออกมาแล้วจะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องประชาชนแบบถึงตัวประชาชนโดยตรง โดยเฉพาะคนรากหญ้าผู้มีรายได้น้อย ในช่วงที่นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตกู้มาแจกอย่างลูกผีลูกคน ส่วนว่าไพ่ใบนี้จะแก้ปัญหาหนี้ประชาชน ทิ้งออกมาจะปังหรือจะแป๊ก ช่างน่าติดตามผลลัพธ์ในตอนท้าย